ใครกำลังมองหาเมาส์ไร้สายสีขาวราคาประหยัดกันบ้างครับผมให้ดูคลิปนี้เอาไว้ครับเพราะผมจะเอาเจ้าเมาส์ตัวนั้นมาแกะกล่องให้คุณผู้ชมดูครับและต้องขอบอกว่าเป็นเมาส์ไร้สายที่สเปคให้มาครบครันมากๆครับแถมยังรองรับเรื่องของการชาร์จแบบไร้สายด้วยซึ่งเจ้าตัวเมาส์ตัวนั้นฮะคือตัวนี้เลย SIGNO E-Sport WG-900W Vortex นั่นเองครับ โดยเจ้าเมาส์ตัวนี้ฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเมาส์ตัวเดียวกันกับตัว Vortex ก่อนหน้านี้ที่เป็นสีดำเลยครับผมจะมาอัปเกรดในเรื่องของการเปลี่ยนโทนสีครับที่เป็นเฉดสีขาวนั่นเองเอาใจคนที่ชอบเมาส์สีขาวหรือว่าอะไรที่เป็นขาวๆนวลๆนะครับและที่สำคัญนะพอมันเป็นสีขาวครับมาอยู่กับไฟ RGB แล้วเนี่ยความสวยงามของตัวไฟมันเพิ่มแบบทวีคูณมากๆเลยครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการอัปเกรดอะไรหลายๆอย่างด้วยหลักๆคือในเรื่องของการชาร์จแบตแบบไร้สายนั่นเองที่เสียบกับตัวแท่นชาร์จนั่นเองครับเขามีการอัปเกรดให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองส่วนจะเป็นการอัปเกรดแบบไหนเดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมๆกันครับผมโดยเจ้าตัว Vortex สีขาวตัวนี้ครับจะมีหน้าตาแล้วก็สเปคภายในเนี่ยที่เหมือนกันหมดเลยทั้งในเรื่องของเซ็นเซอร์ปุ่มกดในเรื่องของเซ็นเซอร์ครับก็คือเจ้าตัว PMW 3325 ของ PixArt นั่นเองแล้วก็ตัวสวิตช์ครับก็เป็น Huano Switch ที่การกดเนี่ยรองรับได้สูงสุดถึง 20 ล้านครั้งกันเลยครับปุ่มกดเนี่ยนุ่มกดสบายมือมากๆเลยครับแล้วตัวเซ็นเซอร์ก็ตอบสนองได้อย่างฉับไวแล้วก็แม่นยำมากๆด้วยครับผมและตัวไร้สายนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นระบบไร้สายแบบคลื่นสัญญาณ 2.4 GHz ครับแต่ก็ไม่ได้มีในเรื่องของ delay time ที่เยอะแยะมากมายเลยฮะการตอบสนองการเลื่อนเมาส์เนี่ยสามารถที่จะเอาไปเล่นพวกเกม FPS หรือเกมอะไรที่มันต้องใช้การตอบสนองไวๆได้สบายๆเลยครับผมแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมตัวแบตเตอรี่เขาเนี่ยก็จะไม่ต่างจากตัวที่แล้วมากนะครับรองรับการใช้งานได้สูงสุดถึง 48 ชั่วโมงเลย 48 ชั่วโมงอันนี้เราจะไม่เปิดไฟ RGB นะครับผมถึงจะใช้ได้ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าเราเปิดไฟ RGB เนี่ยจะใช้งานได้อยู่ที่ 8.5 ชั่วโมงด้วยกันแต่ว่าใครชอบในเรื่องของการใช้แบบมีสายนะครับผมหรือว่าจะชาร์จแบตไปด้วยแล้วเล่นไปด้วยเขาก็มีสายที่เป็นแบบ Type C แถมมาให้ด้วยนะครับผมก็สะดวกสบายต่อการใช้งานกันเลยโอเคฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าภายในกล่องนั้นเขามีอะไรกันมาให้บ้างครับนี่เปิดมากันเลยฮะเอ้า เมาส์หาย เพราะว่าผมแกะเอาไปใช้อยู่ครับผมเอาไปลอง test แล้วก็ใช้งานดูครับเพื่อที่จะได้เอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับใช้งานแล้วมันดีจากตัวที่แล้วยังไงบ้างนะฮะก็เรื่องความแตกต่างก็จะมีในเรื่องของสีสันนั่นแหละแล้วก็ในเรื่องของระบบการชาร์จครับที่มีการเปลี่ยนรูปแบบการเสียบชาร์จใหม่นิดหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะนี่ครับนี่คือตัวสายชาร์จที่เป็นแบบ Type C นะครับผมนี่เป็นสายยาวๆอย่างนี้เลยความยาวอยู่ที่ 1.8 เมตรด้วยกันแล้วก็เป็นสายถักที่ไม่แข็งนะครับสายถักที่นุ่มด้วยแล้วก็นี่ตัวสายถักของเขาก็เป็นสีออกเทาๆขาวๆอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ได้เป็นสีดำนะ คือเขาเปลี่ยนโทนสีตามตัวดีไซน์สีของไอตัวสินค้านะครับผมถ้าเป็นสีชมพูก็จะเป็นออกสีเทาๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงหัวพวกนี้ก็จะเป็นสีชมพูด้วยนะครับผมเคยรีวิวสินค้าที่เป็นสีชมพูอยู่ประมาณชิ้น 2 ชิ้นนะฮะถ้าใครที่ยังไม่เคยได้ดูก็ลองไปดูกันได้นะครับผมที่มีพวกสายพวกนี้ก็เขาก็จะเปลี่ยนสีตามโทนสีของเจ้าตัวสินค้าให้ด้วยเลยนะครับถือว่าเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีมากนะครับแต่น่าเสียดายตรงที่ดีไซน์ packaging อ่ะเขาน่าจะเปลี่ยนให้เป็นโทนสีขาวเยอะกว่านี้หน่อยนะครับผมโอเคแล้วนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนเรื่องของคู่มือใบรับประกันสินค้าและสติกเกอร์นั่นเองฮะนี่ก็ทั้งหมด 4 ชิ้นที่มีแถมมาให้นะครับผมส่วนในเรื่องของสินค้าหน้าตาของเป็นยังไงเดี๋ยวผมเก็บของแล้วเดี๋ยวไปเอาของมาให้ดูกันครับผมเอาละครับแล้วเจ้าตัวเมาส์ตัวนั้นก็มาอยู่ ตรงนี้แล้วนี่เองวู้เย้โอเคฮะมาดูกันเลยนี่ครับนี่คือหน้าตาของเจ้าตัว Vortex ตัวที่เป็นสีขาวนั่นเองนะครับผมนี่สังเกตได้เลยว่าดีไซน์เขาไม่ต่างจากตัว Vortex สีดำเลยใช่ไหมครับใช้ดีไซน์เดิมนั่นแหละฮะแต่เปลี่ยนในเรื่องของสีที่เป็นสีขาวนั่นเองแล้วก็อัปเกรดในเรื่องของระบบแท่นชาร์จใหม่นะครับที่เขามีการปรับเปลี่ยนให้ระบบชาร์จเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมดียังไงไม่ใช่ว่าอัปเกรดเรื่องระบบชาร์จเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าปรับปรุงในเรื่องของการเสียบชาร์จครับเพราะว่าเจ้าตัวสีดำตัวก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครได้ใช้ก็คงจะรู้กันนะครับว่าปัญหาในเรื่องของการเสียบชาร์จเนี่ยมันเด่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวแท่นชาร์จเขาไม่ค่อยทำออกมาให้มันล็อกได้ดีสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะมีแม่เหล็กช่วยยึดก็ตามเรื่องการเสียบเนี่ยมันหลวมๆนะครับผมพอเสียบแล้วมันหลุดง่ายมันหลวมมันไม่ค่อยแน่นนะครับเวลาเสียบปุ๊บมันก็เหมือนแบบไฟมันจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับทำให้ เสียบลำบากนะครับผมทีนี้ทาง Signo เขาก็เลยเห็นตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าโดน request feedback กลับไปนะครับเขาก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขฮะให้เป็นแบบที่เห็นนี้เลยครับการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างนะครับที่แท่นชาร์จหลักๆเลยคือมีแท่งตรงนี้โผล่ขึ้นมาครับผมเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูแล้วกันเนาะเป็นแง่งอย่างนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่ทำให้ตัวเมาส์เนี่ยมันยึดติดกับแท่นชาร์จได้ดียิ่งขึ้นฮะแล้วก็ไอตัวเสียบช่องตรงนี้นะครับที่เป็นปลั๊กไว้สำหรับชาร์จเนี่ยตรงทองแดงตรงนี้เขาก็ทำให้มันนูนขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีกด้วยยกให้มันสูงขึ้นนะครับพอทำตรงนี้แล้วเนี่ยตรงตัวเมาส์ก็จะมีจุดเพิ่มในส่วนเรื่องของร่องไว้สำหรับยึดกับไปตัวแท่งตรงนี้นะครับเข้ามาให้ด้วยและตัวช่องเสียบที่เป็นตัวทองแดงตรงนี้นะครับเขาก็ทำให้มันเข้าไปลึกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมพอเราเสียบเสร็จปุ๊บนี่มันก็จะแน่นแน่นขึ้นเยอะเลยเนี่ยเห็นยังไม่หลุดง่ายด้วยนะครับจากปกติเสียบปุ๊บขยับนิดนึงหลุดขยับนิดนึงหลุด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 ไฟมันก็จะแบบติดๆดับๆบ้างนะฮะก็ใครที่อยากเปลี่ยนอยากจะอัปเกรดนะครับก็มาใช้ตัวสีขาวนี้นะครับผมก็จะมีอัปเกรดในเรื่องของนี่แหละระบบแท่นชาร์จนี่แหละให้มันดีขึ้นตัวสีดำผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการอัปเกรดมั่งหรือเปล่าแต่ก็คงอาจจะทำแหละเพราะว่าเขาเรียกว่าไงคือถ้ามันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ใครที่ชอบสีดำเนี่ยก็อาจจะตัดแบบว่าออกจาก list ที่อยากได้ได้นะครับผมเพราะว่าในเรื่องของระบบชาร์จมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจะต้องมานั่งเสียบชาร์จผ่านตัวช่องเสียบนี้ตลอดคนเขาว่าไม่ค่อยอาจจะอยากเสียบแบบไร้สายบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับดีไซน์หน้าตาขนาดของตัวแท่นชาร์จก็เล็กๆแบบนี้เหมือนเดิมเลย นะครับก็จะมีเพิ่มรายละเอียดในการชาร์จเข้ามาเท่านั้นเองนะครับผมนี่ที่ผมบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนเรื่องอีกอย่างหนึ่งมีอีกจุดหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า Signo เขาเปลี่ยนมาแล้วอันนี้ทาง Signo เขายืนยันมาเองเลยคือในเรื่องของสีครับตัวสีดำที่ผมใช้อ่ะถ้าใครได้เห็นใน insert ภาพตอนนี้นะฮะมันจะมีเรื่องของการลอกของสีนะครับเวลาใช้ไปนานๆเวลาโดนเหงื่อปุ๊บสีมันเหมือนมันแบบว่ามันแพ้เหงื่อเวลาโดนเหงื่อเยอะๆปุ๊บเหมือนมันสีมันค่อยๆเปื่อยแล้วก็หลุดลอกออกไปนะครับผมมันเป็น ผลเสียมากๆเลยนะครับผมถามทาง Signo ไปแล้วเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรแต่สันนิษฐานก็คือน่าจะเป็นการใช้สีจากโรงงานที่ผลิตออกมานะครับตัวสีขาวนี้เขาก็โอเคเห็นละเอามาปรับปรุงใหม่นะครับทำให้มันสีเนี่ยมันทนทานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเวลาโดนเหงื่อในระยะยาวเนี่ยมันก็จะไม่หลุดลอกแล้วนะครับอันนี้จะดีขึ้นหรือยังอันนี้ต้องรอดูในระยะยาวกันต่อไปนะครับเวลาใช้ไปแบบปีนึงแล้วอย่างเงี้ยมันจะยังคงสภาพแบบนี้ไว้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือมันจะยังหลุดลอกอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับผมโอเคฮะเพิ่มเติมอะไรอีกมั่งก็เรื่องของสายเขาก็เป็นสีขาวแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนี่ตัวตีนตุ๊กแกที่ยึดสายล็อกสายตรงนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆพอเป็นสีขาวนะครับถ้ามันอยู่กับไฟ RGB เนี่ยมันจะสวยมากๆเลยเดี๋ยวผมเอาให้ดูรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมานี่ครับเวลาไฟ RGB อยู่กับสีขาวแล้วมันดูสวยมากไหมฮะเห็นจากในกล้องก็น่าจะรู้สึกว่ามันดูนวลมันดูเนียนตาดูนวลมากยิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูทำให้มันมืดๆขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับเพื่อที่จะเทสดูว่าสีมันยังเป็นยังไงบ้างนะฮะยังพอไฟเริ่มมืดขึ้นมาหน่อยเริ่มเห็นความสวยงามของมันยังฮะ นะมันสวยขึ้นนะสีมันดูเนียนตามากนะครับนี่คือข้อดีของสีขาวผมก็เริ่มรู้สึกชอบอะไรขาวๆแบบนี้ละนะฮะพอเวลามันเจอแสงไฟมันดูแบบสว่างนะครับโอเคครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับผมก็สามารถที่จะไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วผ่านทาง SIGNO Official Store บน Lazada และ Shopee นั่นเองหรือจะเป็นผ่านช่องทางแฟนเพจของทาง Signo ได้นะครับผม SIGNO E-Sport นั่นเองหรือว่าจะเป็นผ่านทางตัวแทนจำหน่ายสินค้า IT ทั่วประเทศก็ได้เหมือนกันครับโดยราคาเขาเนี่ยสนนอยู่ที่ 1,050 บาทเท่านั้นนะครับอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยขึ้นอยู่กับร้านแล้วก็ช่วงโปรโมชั่นนั่นเองฮะ SIGNO E-Sport WG 900W Vortex นั่นเองฮะเมาส์สีขาวสำหรับคนชอบอะไรขาวๆแล้วแถมเป็นไร้สายด้วยสามารถที่จะจัดเซตไร้สายแบบสีสวยๆแบบนี้ได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้สินค้าไร้สายเริ่มมีออกมาเรื่อยๆแล้วนะฮะมีคีย์บอร์ดที่เป็นสีขาวด้วยเมาส์ก็มีสีขาวมาแล้วตอนนี้เหลือหูฟังที่จะเป็นสีขาวตามมาอีกทีหนึ่งไม่รู้จะมาเมื่อไหร่และจะมีไหมต้องรอติดตามกันต่อไปครับผมสำหรับเจ้าตัวหูฟังสีขาวถ้ามีเมื่อไหร่ผมจะรีบเอามารีวิวให้ใน ในทันทีเลยนะครับผมและก่อนจบกันไปครับท้ายคลิปนี้ใครที่อยู่ดูถึงท้ายคลิปครับผมมีข่าวดีมาบอกนะฮะก่อนหน้านี้ผมเคยพูดไปนะครับช่วงปีใหม่ที่ว่าผมไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมแจกของช่วงปีใหม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้กลับมาบ้านนะฮะแล้วของที่จะเอาไว้แจกเนี่ยยังอยู่ที่บ้านอยู่ผมเลยแจ้งไปในทางแฟนเพจว่าจะขอเลื่อนการจัดกิจกรรมนั้นนะครับมาเป็นช่วงหลังที่ผมจะกลับมาจากที่ทำงานจากการฝึกงานแล้วก็คือที่กรุงเทพนั่นแหละก็ช่วงนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะจัดตั้งนานแล้วแต่ไม่มีเวลาเลยต้องเซตระบบเคลียร์ปัญหาอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับกว่าจะเข้าที่กว่าจะลงตัวก็ใช้เวลาพอสมควรเลยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ว่างแล้วผมก็พร้อมที่จะมาจัดกิจกรรมนะครับการแจกของในช่วงปีใหม่ย้อนหลังกันเลยนะฮะไม่ได้แจกตัวนี้นะ <laughs> ไม่ได้แจกตัวนี้ใจเย็นๆใครที่ได้ตามก็น่าจะรู้ว่าผมจะแจกอะไรไปบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาของมาวางไว้บนนี้เลยฮะเพื่อให้ดูกันเลยว่าเราจะแจกอะไรกันบ้างครับฮึบนี่ก็คือของที่ผมจะมาแจกนะครับมีทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะครับผมจากที่จำไม่ได้ว่ารอบแรกผมบอก3ชิ้นไหมนะเอ้ยผมบอก2ชิ้นแหละถูกแล้วโอเคก็มี2ชิ้นนะครับที่ผมจะเอามาแจกกันในครั้งนี้นะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยฮะ HP 832W Striker นั่นเองหูฟังสีขาวแบบมีสายนะครับตัวนี้แน่แล้วก็เจ้าตัวนี้เลยฮะ KB 761 Maiden นะครับเป็นคีย์บอร์ดไซส์ TKL ของ SIGNO E-Sport นั่นเองครับผมก็มีไฟ RGB ที่จัดเต็มเลยนะครับไม่ใช่เป็น Mini RGB เหมือนเจ้าตัวที่เป็นของ Pro Series ที่เป็น TKL อะนะครับผมใครที่ชอบ RGB แบบจัดเต็มแต่อยากได้เป็นไซส์ TKL ตัวนี้มีมาแล้วนั่นเองนะฮะสองชิ้นนี้ผมได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วแกะกล่องให้ดูกันไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นข้อมูลเพราะในตัวกิจกรรมผมจะมีการถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า2ชิ้นนี้ครับว่าสินค้าชิ้นนี้มีสเปคอะไรบ้างเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดในเรื่องของกิจกรรมในหน้าแฟนเพจอีกทีหนึ่งยังไงก็ลองไปฟังในเรื่องของคำถามและกติกาการร่วมสนุกกันได้นะครับโอเคครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าเป็น3ชิ้นเนาะมีอีกชิ้นหนึ่งนะฮะก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ ขี้เกียจเล่นละ ก็ตัวนี้นะฮะ GP 660 Exceller นะครับเป็นมีสายนะครับเป็นจอยแบบรูปแบบใหม่เลยทรง Xbox ที่บอกเลยว่าจับถนัดมือมากๆตัวนี้ก็เคยทำรีวิวแกะกล่องกันไปแล้วใครยังไม่ได้ดูไปดูกันได้ครับแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้เอามาแจกนะฮะตัวนี้ผมใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้วผมเอามาใช้งานเองเลยเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ผมจะขายนะครับเป็นของมือสองอาจจะขายในราคาที่ดีหน่อยนะครับไงก็รอติดตามกันได้ว่าจะขายในราคาประมาณไหนนะครับติดตามหน้าแฟนเพจเอาไว้นะฮะก็ใครที่สนใจอาจจะทัก inbox มาก่อนก็ได้นะเพื่อที่จะเอามาคุยเรื่องราคานะครับโอเคก็ทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเรื่องกิจกรรม2ชิ้นนี้ที่จะแจกรอติดตามหน้าแฟนเพจเอาไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่คลิปนี้ได้อัพลงเนี่ยก็กิจกรรมก็จะเริ่มต้นทันทีเลยนะครับรอติดตามกันได้โอเคครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฮะนี่เลยเมาส์สีขาวสวยๆแบบนี้นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ